ตัวจบของสาย creator หรือเปล่า และฟีเจอร์ที่ผมโคตรชอบที่สุดตัวนี้ ต้องเอา คืออันนี้ครับ Canon ไม่กักเลยตัวนี้อ่ะพูดจริง กระโดดที่นึง
สับไข่ให้หน่อยนะคะ สับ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 
ได้เครื่องบินไปญี่ปุ่น ไปหากล้อง Canon อาร์ หก Mark สอง นะครับ อ่านี่ Yodobashi Camera นะครับอ้าวนี่ อาร์ สาม นะฮะอ้าว อาร์ ห้า ที่ไหน อาร์ หก มีแต่ อาร์ หก หกสอง หาไม่เจอที่นี่นะครับ โอ้โหทำไมไม่มีที่นี่ อันนี้ร้านกล้องประจำผมนะฮะ ที่โอซาก้า มี อาร์ หกสอง ไหมดูซิ เขาบอกหมดนะฮะ ขายดีมากหมดนะครับ แหมเว้ย Brand new six ปุ๊บ กลับมาเมืองไทยดีกว่านะครับ โอ้โห เปิดไฟ ปุ๊บ ไฟมา นี่ฮะ อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ อี โอ เอส อาร์ หก Mark ทู นี่นะครับ นี่ โอ้ ล่วงหมด ฟึบ ฟึบ โอ้โห นี่แหละครับ มาแล้วครับ อี โอ เอส อาร์ หก ตัวนี้นะ อือหือ ทู เห็นไหมครับ เขาว่าตัวนี้มันคือ Game Changer จริงหรือเปล่า เพราะว่า Game Changer คืออะไร ครั้งหนึ่งเนี่ย ผมคุยกับพนักงานร้านกล้องที่ญี่ปุ่นนะ บอกว่าคนซื้อกล้องน้อยลงจริง หลายปีก่อน มือถือมาแรง แต่ตอนนี้เทรนด์กำลังจะกลับมาครับ เพราะว่าใช้มือถือเซ็นเซอร์เล็กๆเนี่ย background เบลอก็เบลอหลอกๆด้วยนะ มันไม่ฟินครับ มันไม่ใช่ที่สุดของการถ่ายภาพ เทรนด์ของการเล่นกล้องก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ เจ้าตัวนี้ถึงบอกว่าเป็น king ของไฮบริด มันเป็น king ของไฮบริดครับ มันเป็นยังไง นี่ให้ดูใกล้ๆก่อน ผมเป็นหนุ่มไฮบริดไหมถามจริง ผมเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาก แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ถ้านับจริง ๆ นะ ส่วนตัวเนี่ยเจ็ดสิบ สามสิบ เลย ในส่วนตัวนะ ไม่ใช่ทำงาน ผมมีกล้องเกือบทุกยี่ห้อแล้วนะครับ เจ็บใจมากกล้องที่ถ่ายวิดีโอดีๆ ของค่ายอื่นๆ ภาพนิ่งจะเป็นแค่เหมือนแบบ มีไว้งั้นอะมีไว้อะเออ มีไว้ให้แบบถ่ายได้บ้างอะแต่ไม่ใช่ Canon เพราะ Canon ไม่กัก Canon ก็มีกัก Canon ก็มีกัก เพราะว่าทำไมต้อง Canon ต้องกัก เพราะ Canon เขามีเป็นพีระมิดแล้วนะครับ ตัวไหนเป็น king Canon น่ะต้องเป็น วัน ดี เอ็กซ์ Mark ทรี รองลงมาก็เป็น อี โอ เอส อาร์ สาม ที่ผมมีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ เพราะฉะนั้นอนาคต อาร์ หนึ่ง เนี่ยผมเอาแน่นอนรอเลยนะ แต่ตอนเนี้ยไฮบริดเนี่ยมันไม่ใช่กล้องที่แบบว่ากล้อง professional สุดยอดถ่ายโอลิมปิกถ่ายได้ แต่ถ้าเขาจะถ่ายโอลิมปิกเขาก็ใช้อีกกล้องหนึ่ง ตัวนี้มันเลยกลายเป็น King of Hybrid ไง เป็นสำหรับใครที่ชอบทำวิดีโอคอนเทนต์ ใครที่ชอบถ่ายภาพจริงๆ ผมอยู่ในโลกของ Canon นี่ประมาณประมาณ สาม ปี สี่ ปี ตั้งแต่ออก อี โอ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็มา อาร์ ห้า อาร์ สาม แล้วก็มา อาร์ หก Mark สอง ตัวนี้แหละ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นไง คือต้องเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า อาร์ หก กับ อาร์ ห้า เนี่ยมันมีความเหมือนและแตกต่างไง นี่คือข้างหน้ามันนะครับ นี่คือ อาร์ หก อาร์ ห้า อาร์ หก เล็กกว่า นิดนึง รู้สึกนะที่ผมรู้สึกเองเล็กกว่า แต่มันสามารถใช้ grip ที่ใส่กับ อาร์ ห้า ได้นะ นี่ อาร์ ห้า นะครับ ข้างบนก็แตกต่างกัน ส่วนตัวชอบข้างบนของ อาร์ ห้า มากกว่า อาร์ ห้า ก็จะมีความคล้าย อาร์ สาม นะครับ ด้านบนจะเป็นสกรีนอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมผมชอบแบบนี้ของ อาร์ หก อ่ะ มันจะเป็น dial Canon คิดมาแล้วว่าการที่จะเป็นไฮบริดเนี่ย มันต้องเน้นทั้งภาพนิ่งและวิดีโอใช่ไหมแล้วคนที่ใช้เนี่ยมันไม่ใช่ professional ขั้นสูงสุด มันจะเป็นคนที่ต้องการความง่ายด้วย simplicity ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ dial แบบเนี้ย ก็ยังตอบโจทย์อยู่นะครับ อย่างแรกที่ชอบเลยคือข้างหลังเนี่ย มันเหมือนกันเลยอะนะฮะดูออกกันไหมฮะ รุ่นไหนเป็นรุ่นไหน ให้ดูนิดนึงหนึ่งวิสองวิ อันไหน อาร์ หก อันนี้หรือเปล่า อันนี้คือ อาร์ หก นะครับ คนก็บ่นไปว่าเมื่อก่อน อาร์ ห้า ตัว power อยู่ทางนี้ เวลาจะใช้มือเดียวถือกล้องขึ้นมา เคยเหมือนกัน ยังไงดีว่าต้องใช้มือมาช่วย แต่ตอนนี้การที่เป็น King of Ergonomics การออกแบบขั้นสุดยอดเขาเอามาใส่ฝั่งขวาเนี่ยหนึ่ง grip มันจับถนัดมือไม่พอนะฮะ ผมหยิบขึ้นมาอย่างนี้นะ จับมาปุ๊บจับกล้องปุ๊บ power on เลยเนี่ยเห็นไหมครับเปิดเลยเห็นเซ็นเซอร์เลยเนี่ยนะครับ คือมันทำได้แบบว่าจับมือปุ๊บเปิดได้เลย ซึ่งอันนี้ชอบมาก อาร์ ห้า ทำไม่ได้ครับ อาร์ ห้า ต้องคือแบบบางทีมือยุๆก็ต้องเอามือนิดนึง อันนี้คนเรียกร้องกันไปนะฮะ เล็กน้อยมาก แต่คือดีมากที่มาอยู่ฝั่งขวา แล้วฝั่งซ้ายเป็นอะไรก็เป็น photo video นะครับตรงนี้ และนี่นะครับ อาร์ หก ของผมก็ต้องใส่อะไรที่ใหม่ที่สุดของผมเหมือนกันนี่ ปุ๊บนะครับตัวนี้นะฮะ นี่เลย หนึ่งร้อยสามสิบห้า f หนึ่งจุดแปด นี่เลยปึ้งหนักทีเดียว แต่มันเป็นเลนส์ที่แบบมีการสั่นในตัวครับ มันมี Nano ยู เอส เอ็ม นะฮะ Auto Focus Drive นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ที่เงียบมาก เวลาเราถ่ายเนี่ยมันจะไม่มีเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดมีแทบจะไม่ได้ยินเลยนะครับ แล้วพอมีการสั่นในตัวเนี่ย เป็นตัวแรกของโลกเลยหรือเปล่านะฮะ ที่มีการสั่นในตัวอาจจะใช่เลยนะ เพราะว่าระยะ telephoto แล้วอะภาพนิ่ง shutter speed มันช่วยได้ไงวิดีโอเนี่ยการที่มันกันสั่นในตัวนี่นะครับใช้กับตัวของ Canon ด้วยนะ ตัวใหม่ๆทั้งหลาย
แปด stop ทำได้อยู่แล้วและทำได้ดีมากด้วยครับ
ร้อยสามสิบห้าแบบมือเปล่านะดูสิ นี่นะคะดูสิ handheld นะ นี่คือ ร้อยสามสิบห้า handheld นะ ดูสิครับ นี่ดูสิ นิ่งยังกับแบบอยู่บนขาตั้งกล้อง ต่อเรื่อง อาร์ หก กันก่อนนะครับ อาร์ หก นี่นะ นี่นี่ตั้งอย่างนี้เลย เรื่องจอเนี่ย คล้ายๆเดิมครับ คล้ายๆเดิม Flip Screen Resolution ก็ใกล้ๆเดิมนะครับ แต่อันหนึ่งที่ผมบอก King Hybrid ไง คือกล้องส่วนใหญ่ที่เน้นวิดีโอเนี่ย สมัยก่อนที่ผมมีก็เป็นพวกแบบ สิบ กว่าล้าน สิบห้า ล้าน มันแบบมันถ่ายเก็บเล่นๆได้ มันไม่ฟินเลย จน อาร์ หก เนี่ย ออกมาปี สอง ปีที่แล้ว ยี่สิบจุดหนึ่ง ล้านพิกเซลนะฮะ แต่ตัวนี้ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านพิกเซลนะครับ เพิ่มขึ้นมาให้ถึง สี่ เลย ซึ่งถือว่าโอเคไหมโอเคมาก ยี่สิบสี่ ล้านเนี่ย มันคือกล้องถ่ายรูปดีๆนี่เอง ถ้า ยี่สิบ ผมรู้สึกยังไม่ถึง แต่ตัวแรกตัวใหม่เข้ามามันเป็น ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านนะครับ ซึ่งอันนี้ชอบ ผมจะบอกเหตุผล ห้า เหตุผลที่ผมรู้สึกว่าตัวนี้คือแบบตอนได้ยินมาอู้เหรอ มีเหรอ มีเหรอ ปิ้งปิ้งปิ้งห้า love นี่แหละ เดี๋ยวบอกให้ฟัง เฮ้ยเจอแล้วครับ Canon อาร์ หก อาร์ หก Mark สอง นี่ไงตัวนี้ เอ้ย โอ้โห โดนล่ามโซ่เลยนะเนี่ย ชึบ นี่แน่นอนครับ Canon แปด stop แม้ว่าเลนส์บางตัวจะไม่ใช่เลนส์ที่มีกันสั่นนะ มันก็กันได้ แปด stop บางตัวเนี่ย ถ้าเป็นเลนส์ซูมเนี่ยบางอาจจะได้ หก หรือ เจ็ด stop ก็มี แต่ส่วนใหญ่จะได้ แปด stop นะครับ อาร์ หก ถ้าใช้ชัตเตอร์แบบ mechanic เนี่ย มันจะปับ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 รัวได้ สิบสอง ภาพ ตัวนี้ถ้าเป็น mechanic shutter ก็ สิบสอง ภาพเหมือนกัน แต่ที่เจ๋งคือ electronic shutter ตัวเก่าได้แค่ ยี่สิบ frame per second ตัวเนี้ยถือว่าแบบบ้ามากที่ทำได้ สี่สิบ เพิ่มมาอีกเท่านึงเลย ผมชอบคือว่าปกติผมถ่ายนางแบบเนี่ย ถ้าผมใช้ electronic shutter นะ น้องเขา pose ไป pose มานะถ้าเป็นกล้องอื่นๆเนี่ย ภาพจะเห็นเลยว่าภาพมันจะมีแขนแขนงอบ้างอะไรอบ้างใช่ไหมแต่ตัวนั้นเนื่องจากมันใช้ processor สมองของ อาร์ สาม มาไง เวลาใช้ electronic shutter เนี่ย สมองมันเร็วพอที่ทำให้การเคลื่อนไหวของน้องเนี่ย เวลาใช้ electronic shutter นะ ปกติถ้าเป็นกล้องอื่นเนี่ย ถ้าผมใช้ electronic shutter ถ่ายนางแบบเนี่ย ภาพจะเสียเยอะมากครับ ให้เหตุผลแรกก่อนดีกว่าอะเหตุผลแรกที่ผมชอบเลย ปิ้งไลค์แรกเลยนะ ตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนะครับ ที่ Canon มีโหมด Moving Subject เอช ดี อาร์ นะครับ นี่นะผมอยู่ใน เอช ดี อาร์ โหมดนะครับ นี่กดเข้าไปปุ๊บจึ๊ดข้างล่างเลื่อนลงมา เห็นไหมฮะนี่นะ ตรงนี้นะปุ๊บ moving subject โชะตรงนี้ไปนะ มันคือปกติทั่วไปการถ่ายภาพ High Dynamic Range เนี่ยโคตรสำคัญเลยในบางโอกาสไม่ได้ใช้ตลอด คือผมไปถ่ายป้ายไฟกูริโกะมาอย่างเงี้ยคนที่ยืนอยู่แสงแบบหนึ่งแต่ภาพข้างหลังแสงสว่างมาก แล้วคือถ่ายหน้าคนชัดข้างหลังขาวจั๊วเลย ป้ายชัดหน้าคนดำมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยช็อตเงี้ยต้องใช้ High Dynamic Range ซึ่งทั่วไปเนี่ยมันต้องถ่ายภาพรวมๆกันปุ๊บปุ๊บปับปับปับใช่ไหมเอาแล้วมา merge กัน แต่ตอนเนี้ยพอมันเป็น moving subject ได้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องนิ่งๆไงมันขยับได้นางแบบก็สามารถ pose ได้ pose ไปเดินไปขยับไปได้ อันเนี้ยมีประโยชน์มากเลยนะครับ อันนี้คือชอบอันแรกเลย คิดว่าได้ใช้ มันไม่ได้ใช้ตลอด แต่พอต้องการใช้เนี่ยเมื่อก่อนจะแบบโอ้ยหยิบมือถือมาถ่ายดีกว่าเวลาเจอ เอช ดี อาร์ แต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วตัวเนี้ยมันทำเป็น moving subject เอช ดี อาร์ เจ๋งมากครับไลค์แรกนะฮะ เรื่องพวก high speed นะฮะ พวก slow motion เนี่ย ตัวเก่าได้ ร้อยยี่สิบ เฟรม per second นะ ต้องเป็น full เอช ดี นะ ตัวนี้ ร้อยแปดสิบ ก็คือแบบ โอ้โหแบบ slow อย่างนี้เลยอะมันต้องอยู่ในโหมด หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ก็คือ full เอช ดี แต่ถ้าเป็น โฟร์ เค เนี่ย มันได้ หกสิบ เฟรม per second ถือว่าเยี่ยมแล้ว ซึ่งอันนี้คือแบบหืมแบบเจ๋งมาก Canon มีหลายรุ่นมากตอนนี้อย่างงงกันนะ เพราะว่ามันจำง่ายมากเลย รุ่นที่ท็อปที่สุดเขาใช้เลขหนึ่งนะฮะ ของผมมี อาร์ สาม เนี่ยแปลว่ายังไม่ได้ท็อปที่สุด ตัวนี้ อาร์ หก ที่ออกมาเป็น อาร์ เจ็ด อาร์ สิบ อาร์ แปด บางกล้องก็เป็น เอ พี เอส ซี เอ พี เอส ซี ก็ crop sensor sensor เล็กลงมานะครับ เลนส์ใช้ข้ามไปข้ามมากันได้นะครับ อาร์ ห้า ดีกว่า อาร์ หก ไหม ตอนที่ออกมาเมื่อ สอง ปีที่แล้ว อาร์ ห้า ดีกว่า อาร์ หก สำหรับผมนะ แต่ก็มีคนบอกว่า อาร์ หก สมัยนั้นน่ะถ่ายวิดีโอดีกว่า อาร์ ห้า นิดหนึ่งอืมแต่ตอนนี้ อาร์ หก Mark สอง ผมว่าดีกว่า อาร์ ห้า ที่ออกมา สอง ปีที่แล้ว อาร์ ห้า ได้ภาษีกว่าก็คือภาพนิ่ง resolution สูงกว่าจริงนะครับ แต่พวกฟีเจอร์ต่างๆเนี่ย อาร์ หก สอง ตัวเนี้ยเจ๋งกว่าและยังต่ำกว่าแสน อาร์ หก นะครับ ที่เมื่อก่อนเนี่ยถ่าย สามสิบ นาทีต้องตัดตอนเนี้ยเขาบอกไม่ตัดแล้วไม่จริงครับ มีตัดอยู่ตัดที่ประมาณ หก ชั่วโมง ถ้าถ่ายติดต่อกัน หก ชั่วโมงเนี่ยมันจะตัดนะครับ <laughs> เฮ้ย cut ก็ได้ หก ชั่วโมง ถ่ายอะไรว่า หก ชั่วโมง นึกไม่ออกเลยที่จะกด record หก ชั่วโมง การ์ดมันต้องเท่าไหร่ต้องใส่เป็นฮาร์ดดิสก์ต่อตูดอะไรอย่างเงี้ยนะไลท์ที่ สอง หัวใจที่ สอง ปึ้ง ที่ผมชอบตัวนี้มาก ๆ ก็คือ pre-recording ทั้งภาพนิ่งและวิดีโอ มันไม่ได้ใหม่นะ ผมรู้สึกว่าผมเคยใช้กล้องมาหลายปีแล้วมีโหมดนี้อยู่ฟังก์ชันนี้ แต่ไม่ค่อยได้ใช้เพราะมันเหมือนแบบมันไม่เจ๋งเท่านี้ไง แต่ตอนเนี้ย Canon ทำให้ออกมาดีมาก ภาพนิ่งคือยังไง pre-recording เนี่ยมันจะใช้อยู่นี้นะฮะ มันอยู่ใน raw burst mode raw burst mode นะครับ กดเข้าไปพวก enable มันจะมีรูปนาฬิกาขึ้นมาให้เห็นไหมฮะ เราต้องแตะชัตเตอร์ค้างไว้นิดนึงครับ พอแตะชัตเตอร์เนี่ย มันเหมือนมันจะถ่ายล่วงหน้าไปก่อน เป็น electronic shutter นะรัวไว้ก่อนรัวไว้ก่อน แต่มันรัวแบบรัวในใจ มีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาปุ๊บ มีผู้หญิงแบบเสยผมสวยปุ๊บ เรากด คราวนี้แหละไอ้ช็อตที่เรากดไม่ทันเนี่ยเขาเสยผมแล้วเรากดเนี่ย มันจะมาด้วยครับ อันนี้มันดีตรงนี้ ไม่พลาดการถ่ายรูปทุกโอกาสเลย แต่คงไม่ใช่เปิดโหมดนี้ไว้แบบ สามสิบ นาทีไม่ใช่นะสมมติผมจะใช้ตอนที่แบบปลาโลมากำลังจะกระโดดอย่างเงี้ยบางทีผมไปอควาเรียมมาแม่งไม่โดดสักทีใช่ไหมเราก็อยู่โหมดนี้แล้วแตกชั่นมาปุ๊บกด รัวขึ้นไปล่าสุดท้ายมันถ่ายเป็น RAW นะรัวๆ RAW ไม่ต้องตกใจครับมันมาเยอะเป็นไฟล์ทั้งก้อนเลยเราเลือกตรงไหนได้เลยเอาตรงนี้ปุ๊บจะ extract เป็น RAW หรือเป็น JPEG ก็ได้หรือจะเก็บทั้งหมดก็ได้เราเจอแค่รูปเดียวรูปแล้วก็ลบทิ้งไปไม่ได้เปลืองไม่ได้อะไรกันเลยแต่ที่ผมชอบคือ pre-record เนี่ยมีทั้งวิดีโอด้วยวิดีโอคือผมชอบจนขนาดผมเซตกล้องให้เป็นแบบ pre-recording นะแล้วก็ใส่วิดีโอ ซี หนึ่ง เลยรอเลยรอเลยพอมีรถมอเตอร์ไซค์คันนี้วิ่งผ่านมาปุ๊บชอบคันนี้ปุ๊บกดค้างมันถ่ายล่วงหน้าไป สามถึงห้า วิมันเลือก สาม กับ ห้า วิได้นะครับและอันหนึ่งที่มันจะเป็นหัวใจกับอันที่สามนะครับแล้วก็เตะไปเปี้ยงอันนี้ไม่เอาเตะหัวใจไปไกลเลยกด Canon ตรงนี้มากเลยคืออะไรรู้ไหมครับที่ผมไม่ชอบหงุดหงิดนิดนึงนะฮะไอฟีเจอร์เนี้ยผมรู้สึกว่าได้ยินและกรี๊ดมากเลยนะครับที่อยากให้หัวใจแต่เตะไปเพราะแอบงอนก็คือว่า เอ เอฟ for Close Up Demo เนี่ยไอฟีเจอร์นี้นะครับมันไว้สำหรับตอนที่คุณ live stream มันถึงจะมีฟังก์ชันนี้ให้ทำไมไม่มีให้ตอนเป็นกล้องธรรมดาด้วยอ่ะอันนี้ทำไมบอกเหตุผลหน่อยได้ไหม Canon นะฮะตัวนี้มันดียังไงที่ผมเจอปัญหาตลอดคือถ้าผมยื่นเลยใส่หน้าอย่างเงี้ยเห็นไหมมันจับหรือถ้าเกิดผมยื่นอะไรเงี้ยมันจับตาผมอยู่มันไม่ยอมมาจับที่ของนี่ต้องเอามือมาบังตาหรือต้องมาปิดตามันถึงจะจับที่ของแต่เจ้าตัวเนี้ย อาร์ หก มันทำได้เลยถ้าคุณใช้เป็นกล้องเว็บแคมนะคือปรับโหมดนี้ on นะครับคุณสามารถที่ถือของมาอะไรที่มันใกล้กล้องมากกว่ากันมันจับตรงนั้นก่อนเอามือลงมามันก็จับที่หน้าเหมือนเดิมอันนี้ดีมากเลยนะแต่ทำไมไม่ให้มาอนาคตเฟิร์มแวร์อัปเดตอาจจะมีก็ได้ตอนนี้แอบหงุดหงิดที่ไม่มีแต่ดาวกลับมาแล้วกันดาวที่สามมาเปี้ยงนี่นะครับมันคือมันอยู่ภายใต้ Movie Servo เอ เอฟ นะฮะนี่ครับหน้านี้เลยพอกดข้างล่างไปปุ๊บมันจะเลือก subject detect only หน้านี้คือตอนนี้ลุกออกไปปุ๊บกล้องมันก็จะพยายามจับอะไรข้างหลังเห็นไหมจับอะไรข้างหลัง มีอะไรมามันก็มันก็จับตรงนี้แล้วพอปุ๊บมันก็จับหน้าเราใหม่นี่นะครับโหมดที่ผมว่าเห็นไหมตอนนี้มันจับตาอยู่นะแล้วผมลุกออกไปนะฮะดูนะครับลุกออกไปนะเดี๋ยวยื่นมือเข้ามา มันยังไม่อยากจับเลยเห็นไหมยื่นมือเข้ามายื่นของเข้าไปเห็นไหมมันก็ไม่โฟกัสอะไรเลยแต่พอผมกลับมานั่งใหม่ ปุ๊บโฟกัสตามเหมือนเดิมเห็นไหมออกมาหน้าหลังนี่แหละโหมดนี้ที่ผมบอกนะเจ๋งมากซึ่งตรงนี้เป็น love ที่สามเลยหน้าไม่หลุดหน้าไม่หลุดไม่ถ่ายซี้ซั้วอยู่ใน Movie Servo เอ เอฟ นะฮะเป็นแค่ option ขึ้นมาซึ่ง Canon ทำให้ด้วยนะครับเป็น love ที่สามผมมี อาร์ สาม ตัวเนี้ยแสนสองแสนได้ตัวเนี้ยราคาตัวเนี้ยมันเอาชิปตัวเนี้ย ดี จี เอ็กซ์ ตัวเนี้ยมาใส่ในนี้เอาตัวที่แบบว่า flagship สุดของกล้อง mirrorless นะ อี โอ เอส สาม คือดีสุดของกล้อง mirrorless ตอนนี้มันเอามาใส่ในนี้ด้วยชิปประมวลผลให้เหมือนกันเลยผมแบบอะไรวะมันเอาชิปประมวลผลของตัวที่ top ที่สุดมันเอาสมองของมันมาใส่ในนี้ให้อ่ะความเร็วการทำงานการประมวลผลเท่าตัว อี โอ เอส อาร์ สาม เลยไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับแต่มัน เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์น่ะที่มันมันเกือบทัดเทียมเลยนะผมว่า Canon ไม่กักเลยตัวนี้เอาพูดจริงงงเหมือนกันว่าโอ้โหให้ขนาดนี้เลยนะครับที่ผมมา Canon เนี่ยผมใช้ค่ายอื่นมาผมไม่ได้ทิ้งไปนะผมก็ใช้อยู่ทุกค่ายแหละแต่ที่ผมเข้ามาเห็นสนใจ Canon เนี่ยเพราะว่าการโฟกัส auto focus มนุษย์ อี โอ เอส อาร์ ตัวแรกของเขาเนี่ยตอนแรกมาไม่เก่งมากอัพอัพเฟิร์มแวร์จนเก่งมากล้ำมากผมก็เลยแบบว้าวเข้ามาลองใช้จริงว้าว อาร์ ห้า ก็ว้าว อาร์ สาม ก็ว้าวโคตรว้าวเลย อาร์ สาม เนี่ยมันเก่งขึ้นเรื่อยๆไงแต่ตัวเนี้ยมันมี Deep Learning มันรู้เลยว่าถ่ายได้หมดเลยนะครับหน้าคนรู้อยู่แล้วถ่ายเครื่องบินรถไฟรถยนต์คนหมาสัตว์ม้ารถแข่งมอเตอร์ไซค์ตัวนี้ทำได้และทำได้ดีมากดูสิผมถ่ายน้องยูกิมาหันข้างอยู่สิครับผมจับมันนะมันรู้พอหันตามมาพวดตับแล้วมันเข้าไหมนี่ดูสิมันคมกริบขนาดนั้นเลยเห็นไหมฮะมันเข้าแบบเข้าเป็นเข้า น้องหมาก่อนนะนี่เดี๋ยวนี่เฟียพี่เปิดให้ดูชิโร่มาลูกมาชิโร่
อ่า
ปืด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 โอ้โห เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเข้ากี่รูปเหมือนจะเข้าตาเกือบทุกรูปไปนะสี่สิบเฟรมนี่มันดีจริงๆนะมันเหมือนกล้องถ่ายกีฬาเลยนะเห็นไหมฮะนี่คือภาพนิ่งนะครับภาพนิ่งแบบใหญ่มากนะทำยังกับเป็นวิดีโอเลยคราวนี้น้องเฟียสวิ่งมาเป็นไงบ้างล่ะลองน้องเฟียสบ้างดีกว่าตึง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 กระโดดทีนึง โอ้โหเนี่ยจ้ะนี่นะ
ได้ไหม
นี่ให้ดู
โอ้ยผมสยายเลย
ก็ต้องบอกนะครับว่า Canon เนี่ยไอ้เรื่องเนี้ยผมไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะผมใช้ อาร์ สาม มาก่อนเนี่ยเรื่องการจับหน้าคนหน้าสัตว์แต่มันเจ๋งที่ว่าอันนี้มัน อาร์ หก นะมันไม่ใช่ อาร์ สาม มัน อาร์ หก Mark ทู ซึ่งมันเอาสมองของ อาร์ สาม มาใส่แล้วมันทำได้ขนาดนี้ผมพอใจมากนะครับเยี่ยม หัวใจที่สี่ กล้องตัวนี้ที่บอกไฮบริดได้มันคือต้องถ่ายภาพดีวิดีโอเยี่ยมใช่ไหมวิดีโอเยี่ยมคืออะไรถ่าย โฟร์ เค ได้มันเยี่ยมเหรอไม่ใช่ครับตัวนี้นะครับมันถ่าย หก เค ได้ RAW เลยนะเก็บขึ้นไปเป็นไฟล์ หก เค ใหญ่ๆเลยอ่ะต้องใช้ Atomos ใช่ไหมถ้าคุณไม่ใช้ Atomos ถ่ายได้ โฟร์ เค ครับแต่มันจะเป็น โฟร์ เค ที่เขาเรียกว่า หก เค over sample over sample คือมันถ่าย หก เค มาแล้วมันลดขนาดเป็น สี่ เค การลดขนาดคืออะไรพิกเซลทุกอย่างมันก็จะลดลงเล็กลงนะครับภาพก็จะคมขึ้นภาพมันจะรู้สึกแบบถ้าคุณถ่ายวิดีโอด้วยเจ้ากล้องตัวนี้ โฟร์ เค นะมันจะเห็นว่าทำไมมันมันแบบมันคมกว่า โฟร์ เค ของตัวอื่นและย่อขนาดมาเล็กๆเนี่ยมันจะดูถ้ามาดูจริงๆโอ้โหมันภาพมันจะคมมากจริงๆเจ้าตัวนี้นี่คือหัวใจที่สี่ของผมว่าทำไมเจ้า อี โอ เอส อาร์ หก Mark สอง ตัวนี้มันถึงถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้เจ๋งกว่าตัวอื่นเพราะมันเป็นการ over sample วิดีโอ หก เค มาเป็น สี่ เค นะครับซึ่งตัวนี้รับรองว่าสุดอันนึงที่น่าสนใจคือตาเนี่ยแหละค่ะเห็นไหมตาซ้ายตาขวามันก็สามารถเซตได้นะว่าตาขวาของนางแบบอย่างเดียวเลยเซตไว้เลยไม่ต้องหลุดไปตาซ้ายเลยนะมันก็สามารถทำได้ปกติต้องเป็น manual focus ไงตอนนี้คือเป็น auto focus เล่นแต่ตาซ้ายนะเล่นแต่ตาขวานะหรือจะสลับกันเองตอนที่ในจอยสติ๊กก็ได้เหมือนกันมันทำได้นะครับโอ้โหตามันแบบ eye detect ที่ทำให้แบบไม่เหนื่อยเลยนะคือน้องโพสต์ไปนี่คือแบบว่าดีครับโอ้โห eye detect คือแบบสุดยอดคือมันดีกว่านี้ไม่ได้แล้วอ่ะการจับตานะฮะและฟีเจอร์ที่ผมโคตรชอบที่สุดเลยนะฮะที่เป็นหนึ่งในเหตุผลที่แบบตัวนี้ต้องเอาคืออันนี้ครับ Digital Teleconverter เป็นเหตุผลที่ทำไมผมถึงชอบตัวนี้ <laughs> Digital Teleconverter เนี่ยนะครับ มันเป็นการเหมือนแบบใช้ Digital Crop เข้าไปปุ๊บภาพเข้าไป ปกติภาพใหญ่เท่าไหร่มันก็โดน crop ไปอย่างนี้ให้เราเห็นใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย crop แล้ว resolution ไม่หายใช้ได้ในโหมด JPEG เท่านั้นนะ หกพันคูณสี่พัน ใช่ไหม Teleconverter คูณสองเข้าไป ปกติมันจะ drop เป็นภาพที่เล็กลงใช่ไหมอันนี้คือภาพ หกพันคูณสี่พัน เหมือนเดิม แล้วคุณคูณสี่เข้าไปปุ๊บภาพ หกพันคูณสี่พัน เหมือนเดิม แต่หลังจากที่ผมเข้ามาดูเนี่ย Pixel Peeping เนี่ย ก็จะเห็นว่ามันใช้ เอ ไอ ในการทำเนี่ยแหละครับ แต่ภาพเนี่ยมันก็จะมีการ drop แบบนิดนึง นิดน้อยมากๆ แต่มันใช้ เอ ไอ ช่วยนิดนึงทำให้มันสามารถที่จะขยายใหญ่ขึ้นมาได้ โดยที่ยังคงขนาดภาพเดิมได้ อันนี้ชอบมาก แต่ข้อเสียของมันคือเวลามัน crop เข้าไปเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะปรับองค์ประกอบภาพได้นะครับ มันจะเจ๋งกว่านี้ถ้าคุณสามารถเลื่อนตำแหน่งได้ มันจะแค่อยู่ตรงกลาง ให้ดูเป็นแบบนี้ฮะ สิบหกมิลลิเมตรนะ จึ๊ดจึ๊ดนี่นะ นี่ ถ่ายให้ดูตึ๊บ นี่ฮะ ไม่เห็นอะไรนะครับปุ๊บ teleconverter เข้าไปพี่สาวนี่หว่า
ที่ผมบอกผมชอบที่สุดนะ telephoto นะ ที่แบบว่าภาพไม่แตกเนี่ยถูนั่งแบบนั่งอยู่ตรงนู้นใช่ไหมฮะ ผมถ่ายให้ดูรูปหนึ่งก่อนนะเนี่ยตรงนี้นะปุ๊บเนี่ยโอเคตึ๊บนี่ดูสิภาพในจอคือประมาณนี้เอง
นี่เขาอยู่ไกลใช่ไหมฮะ นี่ผมใช้โหมด telephoto นะ จึ๊ดนี่ดู อีกครั้งอีก step หนึ่ง นี่
มันไม่ใช่ซูมภาพนะฮะ มันได้ภาพขนาดเท่ากันหมดเลยตอนซูม ซึ่งว้าวมากนะฮะ Canon ว้าวมาก
แล้วมันก็ยังฟีเจอร์ที่บอกมันเป็นไฮบริดใช่ไหมมันมันออกแบบให้สำหรับคนที่อยากจะทำคอนเทนต์ผลิตคอนเทนต์ถึงบอกไงกล้องมันกลับมาขายดีขึ้นอ่ะ เพราะคนทำคอนเทนต์มากขึ้น มันก็เลยมี aspect marker มาให้
นะครับ Shooting Info Display นะครับ มาล่างสุดเลย Aspect Marker จะทำคอนเทนต์แนวตั้งนะครับ ไม่ต้องติดเทปเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ มันมี Aspect ขึ้นให้ก็สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ
คือ อาร์ ห้า เนี่ย มันก็มาไกลมากนะ อาร์ ห้า ตอนใหม่ๆเนี่ยถ่าย แปด เค ได้ก็จริง มันก็มี heat มันก็อัปเดตขึ้นมาจนมันไม่ค่อย heat ละ ทั้งรูปลักษณ์เนี่ยผมชอบ อาร์ ห้า มากกว่านะ มันคล้ายกันมากเลยผมชอบข้างบนของ อาร์ ห้า มากกว่า
แต่ Canon EOS R หก Mark two มันเป็น Game Changer จริง ๆ ครับ
ไม่ว่าจะเป็น เอช ดี อาร์ Moving Subject นะที่ผมชอบมาก ไม่ว่าจะเป็น หก เค Over Sample นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมดที่แบบ Pre-recording ทั้งวิดีโอทั้งภาพนิ่งนะ มีโหมดที่ลุกแล้วเราโฟกัสไม่หลุดด้วยนะครับ แล้วก็โหมดที่ผมชอบคือ Teleconverter อันนี้คือ ห้า โหมดหลักที่ผมชอบมากเลย ในตัวนี้ แล้วก็มีอีกประมาณร้อยเหตุผลที่มันเจ๋งตัวเนี้ยราคาไม่ใช่ถูก ราคาตัวเนี้ยประมาณ เก้าหมื่น กว่ามั้งถ้าจำไม่ผิด เก้าหมื่น กว่าซื้อคู่เลนส์เนี่ยก็ประมาณแสนกว่าบาท แต่มันเป็น เก้าหมื่น กว่าที่ถ้าคุณเป็นสายครีเอเตอร์อ่ะผมว่าลงทุนกับกล้องอ่ะมันคุ้มครับ น่าเล่นมาก มันเป็นกล้องไฮบริดที่เก่งที่สุดตัวหนึ่งที่ผมมีเลย โดยเอาเซนเซอร์เอาสมองข้างในของ อาร์ สาม มา เอาความเก่งของ อาร์ ห้า มาบวกๆกันนะครับ หลังๆมาเนี่ยผมรู้สึกตั้งแต่ อาร์ ห้า แล้วอ่ะ มันเป็นกล้องที่ไฮบริดที่ดีมาก จนมัน อาร์ หก Mark สอง ตัวเนี้ย มันเป็นไฮบริดที่แบบเป็น King of Hybrid นี่แหละฮะ Canon EOS R หก Mark ทู ท้าเปิดเกมสายไฮบริดให้คุณที่เป็น Content Creator ได้สัมผัสกับกล้องที่เป็นไฮบริดที่สมบูรณ์ที่สุดตอนนี้ ไม่เชื่อกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง
Subscribe หรือยังคะ เร็วๆนะ รออยู่ ซับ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 
เฮ้ย อันนี้เลน มีแล้ว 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 มีแล้วนะฮะ นี่นะครับ สองตัวนี้ สองตัวเที่ยวรอบโลกอยู่
กล้องที่ดีอาจจะไม่ค่อยมีความหมาย ถ้าคุณนั้นยังไม่เข้าใจ